ความตั้งใจมั่นนี้ก็อยู่ใน องค์ของอริยมรรค คือมรรคที่จะออกจากข้าศึก นะสิ่งที่เป็นข้าศึก แก่จิตใจของเราก็คือความโลภ ความโกรธความหลงซึ่งมี อยู่ในจิตใจของทุกๆคน เมื่อเราจะออกจากความโลภโกรธหลง พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าต้องมาเดินในอริยมรรค ซึ่งมีองค์8ประการ ศีลคือความสำรวมกายวาจา ของเราให้เรียบร้อยซึ่งเรานั่งอยู่นี้ ทุกคนก็มีศีล นะส่วนใจนั้น เราจะทำใจให้สงบได้ยังไง เพราะเมื่อใจเนี่ยมันปรุงแต่ง นะไปในอารมณ์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นอดีตบ้างอนาคตบ้าง เรานั่งอยู่นี้ก็คิดไปถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านมาแล้วหรือปรุงแต่งไปในเรื่องของอนาคต นะก็คือความตั้งใจมั่น นะของเรายังไม่พอ เพราะใจยังกวัดแกว่งอยู่นี่เราก็จะ ไม่สามารถ ที่จะพัฒนาใจให้เกิดปัญญาได้ ปัญญาในพระพุทธศาสนาก็เป็นปัญญา ที่มีความรู้เห็นตามความเป็นจริง นะ ปัญญาที่เราเรียนรู้ในด้านความจำ ตามสัญญาทั้งหลายนั้น เราก็มาใช้ได้ ในการดำรงชีวิตอยู่ในการทำหน้าที่การงานก็มีศาสตร์วิชาต่างๆแต่พุทธศาสตร์ก็เป็นศาสตร์แห่งความการเรียนรู้หรือความรู้ ที่จะแก้ไขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจ หรือแก้ไขปัญหาของชีวิต พระพุทธรูปปางปฐมเทศนา นะก็คือพระรูปปางที่แก้ไขปมของชีวิต นะปมของชีวิตที่มีความทุกข์อยู่นั้น น่าจะช่วยแก้ไขได้ นะ ด้วยธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ที่เริ่มต้นว่า ยังกินจิตสมุทัยธรรมังสพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา <coughs> คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือรูป ร่างกายของเรานั่งอยู่นี้แหละรูป นาม เวทนาความรู้สึก สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ทางจิตใจ เวทนาทางกาย นะ ความร้อนความรู้สึกเป็นทุกข์นะเพราะ เวทนาเกิดขึ้นกับร่างกายเราก็รู้จัก นะหรือเราสบายเกิดเป็นสุขเวทนาเกิดขึ้น เราก็รู้จัก ตัวสัญญาความจำได้หมายรู้ เมื่อจำมาแล้วก็เกิดความโลภโกรธหลงขึ้นมาอีก สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรับรู้ทางอายตนะทั้งหลาย นี่เรียกว่า นะ เป็นนาม มีรูปกับนามเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่รูปกับนามนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว นะ จิตของเราก็ยึดเอาจริงๆว่าเป็นตัวเรา เป็นของของเราจึงเกิดปมของชีวิตมากมายขึ้นมาในจิตใจ ทีเดียวนับไม่ได้ทีเดียว มีหลายปมมากนะแต่ถ้าเกิดเราเหลือปมแห่งชีวิตปมเดียว นะท่านพระอัญญาโกณฑัญญะถ้าเหลือเพียงปมเดียว คือว่าร่างกายนี้มันใช่เราไหม นามใช่เราไหมยังเคลือบแคลงสงสัยอยู่ยังไม่ปลงลงไปได้ นะหาทางออกอยู่ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสว่าอันนี้นะไม่เที่ยงนะเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ท่านก็แก้ไขปมของชีวิตของท่านได้ สิ่งที่ทำให้ท่านทุกข์มานานก็คือ ความยึดมั่นถือมั่นที่เห็นว่ามีเรานี่เอง นะตรงนี้เองที่ว่ามีเรานี่ ถ้าแก้ไขได้ว่ามาเห็นว่าไม่มีเราแล้ว ความทุกข์มันจะลดน้อยถอยลงไปทันที นะท่านพระญาโกฏัญญะก็เข้าใจศาสตร์นี้แล้วพุทธศาสตร์ว่าไม่มีตัวตน ร่างกายนี้ก็อาศัยการรวมกันเข้ามานะก็แตกสลายไป เบื้องต้นเรียนมาแล้วก็รู้จัก แต่ว่า สมาธิยังไม่ตั้งมั่นปัญญายังไม่เกิด ไม่สามารถที่จะ ละความเห็นนี้ไปได้เด็ดขาด มันยังเคลือบแคลงสงสัยหรือลังเลสงสัยอยู่ เพราะว่าสมาธิยังไม่ตั้งมั่น ปัญญาจึงเกิดขึ้นไม่ได้ นั้นสมาธิความตั้งใจมั่นนี้จึงสำคัญมาก ที่จะก่อให้เกิดสติปัญญาต่อไป โดยนำเอาความสงบของใจที่เราได้ฝึกฝนอบรม จนจิตใจของเรามีความสงบนิ่งด้วยกรรมฐานการภาวนาเนี่ย นะเมื่อเราสงบนิ่งดีแล้ว ก็มาใคร่ครวญพิจารณา ถึง ปัญหาที่เราเคยมีอยู่ความยึดมั่นถือมั่นที่เราเคยมีอยู่นี่แหละ ว่านี่คือตัวเรานี่คือของของเรา จึงเป็นเหตุให้เราได้เกิดความทุกข์ขึ้นมาทุกครั้ง ที่มีคำว่าเรา เมื่อเราแก้ไขตรงนี้ได้ปัญญาเกิดเราก็วางคำว่าเราวางว่าคำว่าของเราได้ เมื่อวางคำว่าเราของเราลงไปได้ ความทุกข์นั้นก็ไม่มี นะความทุกข์ที่มีอยู่มันก็น้อยลงไปน้อยลงไป ตามลำดับทีเดียวเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าปัญญานี้เกิดขึ้นก็สามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ แต่ในเบื้องต้นนั้นเราก็ต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติการสร้างความดี ว่าการไม่คบคนพาลอเสวนาจะพาลนัง การไม่คบคนพาล ภายนอก การไม่คบคนพาลภายในก็คือใจของเราที่มันเป็นพาลและความเห็นที่ไม่ถูกต้อง ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องของกรรมไม่เชื่อเรื่องของนรกสวรรค์ นี่ก็เรียกว่าใจของเรานั้นน่ะมันเป็นพาล เราต้องระมัดระวัง และเราก็ต้องคบบัณฑิตบัณฑิตตานันจะเสวนา นะการคบบัณฑิตนี้เป็นมงคลของชีวิต การไม่คบคนพาลก็เป็นมงคลของชีวิตการคบบัณฑิตก็เป็นมงคลของชีวิตของเรานะซึ่งบัณฑิตในทางพระพุทธศาสนาก็คือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้านี่นะเป็นบัณฑิตที่เรา ต้องคบกับท่านพบกับท่านแล้ว ตามทำตามคำสอนของท่านแล้วเราก็จะไปพบกับคุณงามความดี เมื่อเราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า เราเคารพมากๆเข้าเพราะว่าอะไรเราเห็นท่านนั้น เป็นผู้ที่มีจิตที่บริสุทธิ์พระธรรมก็ทำให้จิตบริสุทธิ์ได้ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็มีจิตบริสุทธิ์หลุดพ้นเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า เมื่อเรากราบไหว้เคารพท่านมากๆเราก็อยากจะประพฤติปฏิบัติอย่างท่านบ้าง ปฏิบัติตามท่านไปนะก็เป็นมงคลของชีวิตเมื่อเราประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเราพยายามทำเช่นนั้น นะบูชาท่านด้วยการปฏิบัติบูชา เมื่อเราปฏิบัติบูชาท่าน ด้วยการให้ทานก็เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราสมาทานศีลก็บูชาท่านพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเรามาบำเพ็ญภาวนา ปฏิบัติภาวนานั้น นะ เราก็บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง เราก็มาเจริญจิตให้เป็นสมาธิ ภาวนาทำจิตให้สงบโดยรู้ลมเข้าลมออก ก็เป็นอานาปานสติกรรมฐาน หรือการกำหนดรู้ โดยการบริกรรมภาวนาพุทโธไปด้วยกำกับ นะก็ทำใจของเรานี่ให้สงบนี่แหละ การยืนการเดินการนั่งการนอนเราก็มีสติ นะสำรวมระวังให้ดีมีสติให้ดี นะดูจิตของเราว่า จิตของเราเป็นอย่างไรมันคิดอะไรอยู่ วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่เราคิดอะไรอยู่ เราก็ดูที่ นะพรรษาที่แล้วก็ผ่านไปแล้ว 2550 2551 ก็มาถึงแล้วการเข้าพรรษานะก็ผ่านไปแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองละ ชีวิตของเรามันก็ผ่านไปด้วย2 วันเหมือนกันในพรรษานี้ เรามีอายุกี่ปีแล้วกี่เดือนกี่วัน ถ้าเราอายุ80 ปี ตอนนี้ชีวิตของเราจะเหลืออีกกี่ปีกี่เดือนกี่วัน เราก็คิดและชีวิตที่เราที่เหลืออยู่นี่เราจะทำอะไร นะเราจะทำอะไรเราตั้งใจจะทำอะไร นะถ้าเราทำบาปคบกับการกระทำบาปคบกับคนพาลก็มีแต่นำความทุกข์มาให้ทั้งปัจจุบันนี้ แล้วก็ในชาติข้างหน้า ถ้าเราคบกับบัณฑิตก็จะนำบุญกุศลมาให้เราชาตินี้และชาติข้างหน้า เมื่อเราบูชาบุคคลที่ควรบูชา นะเราบูชาท่านเราก็จะเป็นเช่นท่านเหมือนกัน เราก็จะมีความสุขเหมือนกัน นะเราจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น เมื่อเราตั้งใจทำอย่างนี้แล้วก็มาคิดพิจารณาชีวิตของเรา เกิดขึ้นมาได้ในอาศัยบิดามารดาใช่ไหม เมื่อเราอาศัยบิดามารดาอยู่เราก็ต้องเป็นผู้กตัญญูกตเวที รู้คุณของท่านแล้วเราก็คิดตอบแทนท่านแล้วก็ทำการตอบแทนในการประพฤติปฏิบัติธรรมะ ตอบแทนในการที่ว่าท่านเลี้ยงดูเรามาแล้วเราก็เลี้ยงท่านตอบแทนในการที่ว่า นะให้ความสุขกับท่านให้การรักษาพยาบาลแก่ท่าน ให้อาหารให้ที่อยู่แก่ท่านให้วาจาที่ดีแก่ท่านด้วยใจ ที่มีความดีด้วยวาจาที่ไพเราะอย่างนี้เป็นต้นเพราะอะไรบิดามารดานั้นเป็นพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้าน เป็นพรหมของบุตรด้วยเราก็ต้องรู้คุณของท่านแล้วตอบแทนจึงเป็นบุคคล ที่หาได้ยาก ผู้มีความกตัญญูกตเวทีนี้ ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติอันเป็นมงคลของชีวิตนะพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ากตัญญูกตเวทิตา นี้เป็นมงคล ของชีวิตของเราทีเดียวเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว เราก็เอากายเอาวาจานี่แหละประพฤติปฏิบัตินะบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะบูชาบิดามารดา ของเราผู้ให้กำเนิดมาโดยการเอากายนี้สร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล ให้ทานสมทานศีลฟังธรรมตามกาลตามเวลาก็เป็นมงคลการสนทนาธรรมะนะตามกาลตามเวลาก็เป็นมงคลนะมงคลของชีวิตของเราทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นให้พวกเราเนี่ย พยายามสร้างมงคลของชีวิตนี้ให้เกิดให้มีขึ้นในใจของเราให้มาก เมื่อใจของเรามีมงคลมากๆแล้วมีแต่คุณงามความดีในที่สุดแล้ว เราก็จะได้เห็นธรรมเห็นความจริงเห็นอริยสัจสี่ความจริงคือทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคการเห็นอริยสัจสี่นี้ก็เป็นมงคลของชีวิตของเราอีกเหมือนกัน นะเราจะเห็นพระพุทธเจ้าในใจพระธรรมในใจพระสังฆ์ก็อยู่ในใจของเรานี้แหละก็ขอให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติในตลอดฤดูกาลเข้าพรรษา3 เดือนนี้นะให้พยายามมีสติให้พยายามเจริญสมาธิสวดมนต์ถือศีลห้ากันนะทุกวันหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดมีกำลังก็ถือศีลแปด สักหนึ่งวันสวดมนต์ทำบุญทำทานพยายามสร้างคุณงามความดีเอาไว้เพราะเรานี้เป็นผู้มีโชคดีแล้วได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งกายใจได้มาพบกับพระพุทธศาสนา นะไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้านะพระองค์หนึ่งอะจะเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆกว่าพระองค์จะสร้างบารมีเต็มนี่โอ้นับเวลาไม่ได้ว่าเมื่อกี่ล้านล้านปีนะเราโอกาสมาเจอพระธรรมคำสอนของท่านแล้ว เราอย่าประมาทเราต้องคิดว่าโอ้นี่มันเป็นสิ่งที่หายากจริงๆนะเราเกิดอีกไม่รู้กี่ล้านชาติเราจะมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เลยถ้าเราไปตกอบายภูมิเราก็ไม่มีโอกาสแล้ว เราอยู่ในเดรัจฉานภูมิเราก็ไม่มีโอกาสอีกนะเราเกิดในประเทศที่ไม่มีพุทธศาสนาไปถึงเราก็หมดโอกาสที่จะรับรู้นี่โชคดีของเราแล้วในชาตินี้ที่เราก็มีอวัยวะครบถ้วนทั้ง32ประการ แล้วเราเองก็มีศรัทธาแล้ว ควรที่จะต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เต็มที่เต็มกำลังของเราทีเดียวต้องพิจารณาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโอ้เราอยู่ใกล้กับพุทธศาสนาวัดก็มีมากพระก็มีมากเราก็เลยประมาท ไม่สนใจไปอย่างนี้ก็มีก็เป็นธรรมดาก็คือมืดมาแล้ว แต่เมื่อเราได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็อย่ามืดไปเลยให้เราสว่างไปดีกว่า เอาใจของเราเนี่ยสว่างไปนับตั้งแต่ว่าวันนี้พรรษานี้ เราจะทำใจของเราให้มันสว่างสวัยไปทุกวันนั่นแหละไม่มากก็น้อยพยายามรักษาใจดูใจของเรานั้นห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีอเสวนาจะพารานังห่างไกลจากคนพาลทั้งหลาย บัณฑิตานันจะเสวนา คบกับบัณฑิตบูชาจะปูชนียนัง นะบูชาบุคคลที่บุคคลบูชาเช่นนี้เอตมังคารมุตตมังก็เป็นมงคลของชีวิตก็จะแก้ไขปมของชีวิตคือความโลภความโกรธความหลงได้อย่างเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะพร้อมด้วยพระปัญจวัคคีย์ก็แก้ไขปัญหาชีวิตของท่านได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์ ในวันอาสาฬหบูรณมีและก็ในวันต่อๆมาที่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เรานี้ถึงจะเกิดมาภายหลังก็ตามก็ยังเรียนรู้ได้ว่าพระพุทธเจ้าท่านเทศสอนเรื่องอะไร เพียงแต่ว่า ใจของเรานี้เองนะต้องทำใจของเราให้สงบ สงบเป็นสมาธิตั้งมั่นดีๆพิจารณาและปัญญาก็เกิดเมื่อวาสนาบารมีของเรามันเต็มแล้วเราก็จะได้รู้ธรรมะเห็นธรรมะเป็นโลกุตตรธรรมอยู่เหนือโลกการเวียนว่ายตายเกิดมันจะ ลดลงมาเหลือเพียง7 ชาติเท่านั้นก็ไม่เกินการมาพฤติปฏิบัติของเราพระเจ้าพระสงฆ์ท่านก็บำเพ็ญภาวนาไม่หลับไม่นอนปฏิบัติ ง่วงก็แสนง่วงก็ตามท่านก็อดทนไว้เรียกว่าเป็นข้อวัด นะของพระอริยเจ้าที่มีกำลังของบุรุษที่มีมากกว่าธรรมดาที่จะประพฤติปฏิบัติแม้ว่ายังแก้ไขความง่วงเหงาหานอนอะไรไม่ได้แต่ก็อดทนไว้ ยังมีความอยากนอนอยู่แต่ก็อดทนไว้นะความอดทนนี้หรือว่าขันติ เป็นคุณสมบัติของนักปราชญ์นะขันตินี้เป็นคุณสมบัติของนักพรตทีเดียวนะผู้ที่มีขันตินั้นเป็นที่สรรเสริญว่า เป็นนักปราชญ์หรือเป็นนักพรตคือยังไงอดทนอยู่ในศีลกายวาจาเราก็ต้องอดทนไว้อยู่ในศีลสมาธิอยากจะคิดมากๆก็พยายามอดทนไว้ นักปฏิบัติอยากจะนอนมากๆก็อดทนไว้นอนได้น้อยหรือไม่นอนเช่นนี้เป็นต้นแล้วก็เรียกว่ามีกำลังในการมาเพื่อปฏิบัติมากกว่าธรรมดาแม้ว่ายังแก้ความง่วงเหงาหานอนไม่ได้แต่ก็เป็นบารมีธรรมที่จะทำให้เราได้ถึงพระนิพพานได้ไวได้เห็นธรรมได้ไวๆนั่นเองแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมทุกการทุกๆท่านเทอญ